รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะและในวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในแวดวงพลังงานนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวค่ะไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับมาเริ่มกันที่ข่าวความช่วยเหลือของบางจากนะคะร่วมสมทบทุนสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
คุณพิชัยชุนหวชิระ ประธานกรรมการบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ในฐานะประธานชมรมธรรมศาสตร์ สองพันห้าร้อยสิบสอง พร้อมสมาชิกชมรม และคุณกรอยตาณถลาง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานบริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กรบางจาก ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นเร่งด่วน และกำลังขาดแคลน แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยเครื่องไฮโฟลจำนวน สี่ เครื่อง และเครื่องวัดความดันจำนวน ห้า เครื่อง รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพลนิติไกรพจน์ ประธานกรรมการ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พระรหัสต่ออุดม ผู้อำนวยการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีนิมมานิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและงบประมาณ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติร่วมรับมอบค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆของ ซี เค Power ค่ะร่วมสู้โควิด สิบเก้า มอบเงินสร้างห้องความดันลบให้กับโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
คุณธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชน หรือ ซี เค Power เปิดเผยว่ากลุ่ม ซี เค Power ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังในการสนับสนุนรัฐบาลและหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนคนไทยและลาวกลับมาใช้ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุด จึงได้มอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งล้านสามแสนบาทให้แก่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อนำไปใช้สร้างห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบ ขนาด แปดสิบห้า ตารางเมตร รองรับผู้ป่วยจำนวน สี่ เตียง พร้อมอุปกรณ์และติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ปรับความดันลบ โดยมีคุณปาริฉัตรโอนทยากุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการเป็นผู้แทนบริษัท ร่วมมอบเงินบริจาค โดยพลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวัน ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้แทนรับมอบ นอกจากนี้ยังมอบเงินสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาว ผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์และหน่วยงานสาธารณสุขแขวงไซยบุรีสองแห่งจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่ง ซี เค Power ได้เข้าไปลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังน้ำน้ำงึมสองและโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวของบริษัท บี ซี พี จี นะคะได้มอบถุงน้ำใจให้กับศูนย์สุขภาพชุมชนแสนสบายแสนสุขบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
คุณปริยดาวุฒิภักดีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรตัวแทนบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน มอบถุงน้ำใจจำนวน หนึ่งร้อย ชุด ให้กับตัวแทนศูนย์สุขภาพชุมชนแสนสบายแสนสุข เพื่อนำไปใช้แจกจ่ายประชาชนในชุมชน ที่ประสบความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยถุงน้ำใจประกอบด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นได้แก่ ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำดื่ม หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ ณ ศูนย์สุขภาพชุมชนแสนสบายแสนสุขเขตคลองเตย ทั้งนี้ที่ผ่านมา บี ซี พี จี ได้ดำเนินโครงการ บี ซี พี จี มอบน้ำใจการแบ่งปันที่ไม่มีวันสิ้นสุดในวิกฤตโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง และขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนช่วยกันต่อไป
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของกลุ่ม พี ที จี นะคะมอบกาแฟพันธุ์ไทยค่ะให้กับทีมแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเสริมกำลังใจสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ
คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม พี ที จี กล่าวว่าการสร้างขวัญและกำลังใจ เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างพลังและเพิ่มความเข้มแข็งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ พี ที ซี ในฐานะบริษัทในเครือของ พี ที จี ขอส่งมอบพลังแห่งความห่วงใย ด้วยการนำเครื่องดื่มกาแฟพันธุ์ไทย ไปให้บริการฟรีกับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ที่บริเวณโถงชั้นล่าง อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อแทนคำขอบคุณในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังได้เชิญชวนประชาชนทั่วไป ซื้อเครื่องดื่มกาแฟพันธุ์ไทย ในราคาพิเศษเพียงแก้วละ สามสิบ บาท ที่บริเวณโถงชั้นล่าง อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเช่นกัน รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันโรค และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อไป
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของ พี ที จี นะคะได้นำกาแฟพันธุ์ไทยค่ะไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะเพื่อที่จะสร้างกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะและยังไม่หมดค่ะ พี ที จี นะคะยังได้นำกาแฟพันธุ์ไทยค่ะไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ให้กับนักกีฬาและก็อุปกรณ์ทางด้านกีฬาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากด้วยค่ะ
คุณพิทักษ์รัชกิจปราการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน ได้จัดตั้งจุดให้บริการเครื่องดื่มร้อนและเย็น ภายใต้แบรนด์กาแฟพันธ์ไทย ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในโอกาสที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดพิธีเปิดศูนย์บริการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่นักกีฬาและบุคลากรกีฬา โดยมีคุณพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิด ณ อินดอร์สเตเดียม หัวหมาก กกทค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ไปต่อกันที่ข่าวของ Flash Group นะคะ ระดมทุนครั้งใหญ่ค่ะกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะดึง โอ อาร์ แล้วก็ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ร่วมลงทุนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการศึกษาความเป็นไปได้ในความร่วมมือทางธุรกิจเพิ่มเติมในประเทศต่างๆ ผ่านบริษัทย่อยในต่างประเทศของกลุ่ม โอ อาร์ ตามแผนการขยายธุรกิจของ Flash อีกด้วย กลุ่มธุรกิจ Flash มีอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดด พร้อมธุรกิจในเครือหลากหลายประเภท อาทิ Flash Express ผู้ให้บริการขนส่งแบบครบวงจร ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นหัวใจหลักในการบริหารจัดการด้านระบบขนส่ง โดยปัจจุบัน Flash Express มียอดจัดส่งพัสดุต่อวันสูงสุดร่วม สอง ล้านชิ้น นอกจากนี้ยังมีการบริการ Flash Fulfillment คลังสินค้าแบบครบวงจร รวมไปถึงบริการใหม่ที่เตรียมขยายออกสู่กลุ่มประเทศใน เอส อี เอ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอ่านได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม
ท่านผู้ชมครับไปที่ข่าวของปตท.ผนึก ฟ็อกคอนน์นะคะดันไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของอาเซียนนะคะรุกตลาดยานยนต์ไฟฟ้ารองรับการเปลี่ยนแปลงทิศทางพลังงานในอนาคตค่ะ
ปตท.ผนึก ฟ็อกซ์คอนน์ ดันไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำในอาเซียน รุกตลาดยานยนต์ไฟฟ้ารองรับการเปลี่ยนแปลงทิศทางพลังงานในอนาคต โดยการเป็นพันธมิตรร่วมทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ศึกษาการสร้างแพลตฟอร์มผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครบวงจรในประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน ขานรับนโยบายภาครัฐในการส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับบริษัทหงไห่ Precision Industry จำกัดหรือ Foxconn Group ในรูปแบบเสมือนจริงจัดขึ้นณกรุงเทพประเทศไทยและกรุงไทเปไต้หวัน เพื่อศึกษาโอกาสในการพัฒนาฐานการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยซึ่งความร่วมมือนี้จะเป็นการผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในระดับสากลมากยิ่งขึ้นความร่วมมือนี้เป็นการผสานความเชี่ยวชาญของ Foxconn ที่เป็นผู้นำการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของโลกและความสามารถด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีรวมถึงความแข็งแกร่งด้านธุรกิจพลังงานของปตท.คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่า รูปแบบการใช้พลังงานในอนาคตจะมุ่งไปด้าน Go Green และ Go Electric มากยิ่งขึ้นก็จำเป็นจะต้องเร่งพัฒนาและปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางพลังงานในอนาคตในระยะแรกปตท.และ Foxconn ได้ร่วมลงทุนขั้นต้นที่ หนึ่งถึงสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐและจะขยายการลงทุนในอนาคตต่อไปซึ่งจะเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจสู่เวทีโลกในอนาคตนอกจากนี้ยังเป็นการตอบสนองนโยบายและทิศทางการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐที่มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายพร้อมขับเคลื่อนประเทศให้บรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานจากกลุ่มปตท.กันค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีที่ปตท.คว้าสองรางวัลด้านธรรมาภิบาลดีเยี่ยมระดับเอเชียจากงาน สิบหก Asian อี เอส จี Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นิตยสาร Corporate Governance Asia นิตยสารที่ส่งเสริมสนับสนุนองค์กรที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาลดีเยี่ยมในภูมิภาคเอเชียประกาศมอบสองรางวัลให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจากงาน สิบหก ASEAN อี เอส จี Award สองพันยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยรางวัล Asian Corporate Director Award ซึ่งมอบให้กับคุณอรรถพลเลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนในฐานะผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์โดดเด่นด้านการบริหารจัดการองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนมีการกำกับดูแลกิจการที่ดีพร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงานขององค์กรสู่เป้าหมายและรางวัล Asian Icon on อี เอส จี ซึ่งมอบให้แก่บริษัทจดทะเบียนที่เป็นแบบอย่างการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน อี เอส จี Environmental Social and Governance สะท้อนความสำเร็จของปตท.ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับกิจการที่ดีระดับสากลค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่เรื่องน่ายินดีค่ะวันนี้นะคะ Eco Group ค่ะได้จัดการขยะในองค์กรอย่างยั่งยืนนะคะคว้ารางวัล Low Carbon Business Waste Management Award นะคะจากโครงการถนนวิภาวดีไม่มีขยะค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก Group ประสบความสำเร็จในการจัดการขยะในองค์กรอย่างยั่งยืน นำโครงการ Eco Ecosystem คว้าใบประกาศเกียรติคุณ Low Carbon Business Waste Management Award จากโครงการถนนวิภาวดีไม่มีขยะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สำนักงานกลต.และเครือข่ายเพื่อความยั่งยืนแห่งประเทศไทย ที อาร์ บี เอ็น โดยคุณเทพรัตน์ เทพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอ็กโก กรุ๊ป เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลในรูปแบบออนไลน์ คุณเทพรัตน์ เทพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอ็กโก กรุ๊ป กล่าวว่าเราเชื่อว่าต้นทางที่ดีจะก่อกำเนิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดี การดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการคำนึงถึงความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ในทุกที่ที่ดำเนินกิจการ จะช่วยให้เกิดความยั่งยืนทั้งระบบ หนึ่งในพันธกิจสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งในค่านิยมองค์กรของ เอ็กโก กรุ๊ป ก็คือการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและใส่ใจผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งหัวใจของการขับเคลื่อนค่านิยมองค์กรนี้ก็คือพนักงานทุกระดับหากปลูกฝัง ดี เอ็น เอ ความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมให้กับพนักงานได้ ไม่ใช่แค่องค์กรที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคง สังคมเองก็จะได้รับผลนี้ด้วยเช่นกัน อาคารเอโกมีอัตราการรีไซเคิลโดยรวม เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้รวม หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัม ต่อคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอ่านได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม
ท่านผู้ชมคะเรื่องราวของพลังงานยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะ
บริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัด บี แอล ซี พี มอบทุนการศึกษาต่อเนื่องสำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธในโครงการพัฒนาช่างเทคนิควิศวกรรมระบบไฟฟ้ารวมเป็นเงิน ห้าแสน บาทต่อปีเริ่มปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันโดยมีคุณสิริชัย นัยยะกองสิริผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธให้เกียรติเป็นผู้รับมอบณวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธจังหวัดระยองคุณอดิศรวังมูลผู้อำนวยการสายงานบริหารและองค์กรสัมพันธ์บริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัดเปิดเผยว่า บี แอล ซี พี ได้ขยายโอกาสมอบทุนการศึกษาไปสู่นักศึกษาเทคนิควิศวกรรมระบบไฟฟ้าในโครงการ วี อี เอส อี พี ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเพื่อให้เกิดการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องและเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่การศึกษาท้องถิ่นเพราะการศึกษาถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพเยาวชนที่จะเรียนรู้ก้าวทันโลกยุคใหม่เป็นพลังสำคัญของการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ยุคที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่เช่นนี้นะคะท่านผู้ชมคะการรับประทานอาหารก็ต้องเป็นแบบ New Normal นะคะก็คือสั่งกลับบ้านค่ะซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมนะคะวันนี้ไปชิมอาหารที่อร่อยมากๆค่ะที่ร้านจิตารีสวนรถไฟค่ะ
ยุคที่โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดในเวลานี้นะคะ การรับประทานอาหารก็ต้องเป็นแบบ New Normal ค่ะ รวมถึงการสั่งกลับบ้านก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ วันนี้รายการพามาชิมอาหารอร่อยที่ร้านถิตารีสวนรถไฟค่ะ ถิตารีเป็นร้านอาหารที่ตั้งในบริเวณที่ไม่ไกลจากประตูทางเข้าสวนรถไฟ ผู้ที่เคยมาออกกำลังกายในสวนรถไฟแห่งนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเคยเห็น และก็เคยใช้บริการร้านนี้กันแทบทั้งนั้นค่ะ บรรยากาศร้านนี้ก็เป็นแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในสวนที่ร่มรื่นเมนูอาหารมีให้เลือกมากมายค่ะ เช่น ปลากระพงทอดน้ำปลา กระดูกอ่อนผัดพริกเกลือ ซี่โครงหมูทอด แกงส้ม แกงเหลือง อาหารรสชาติจัดจ้าน ด้วยสมุนไพรไทยดีต่อสุขภาพค่ะ ความอร่อยมาตรฐาน เครื่องปรุง ส่วนผสม วัตถุดิบ เขาเลือกและคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ทางร้านก็มีการประหยัดพลังงาน โดยการดึงแสงจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ที่สูงโล่ง โปร่ง สบายน่านั่ง ทำให้ประหยัดพลังงานและประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ไปคุยกับผู้จัดการร้านกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านอาหารทิตลี ตั้งอยู่ในสวนรถไฟนะคะ ถ้าใครที่เคยมาออกกำลังกายก็จะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าเปิดมานานแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศของร้านก็คือร่มรื่นโปร่งโล่งสบายค่ะ มีแสงธรรมชาติเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ อาหารของเรานะในยุค New Normal เนี่ยเราก็จะเลือกอาหารที่สดสะอาด เข้ากับมาตรการที่แบบว่าดูแลเรื่องโควิดเนี้ยค่ะ รสชาติอาหารก็จะเป็น มีส่วนผสมของสมุนไพรไทย เช่นกระเทียมพริกกระชายอย่างเครื่องแกงต่างๆส่วนใหญ่จะเน้นแกงส้มแกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสมุนไพรในเครื่องแกงก็มีกระชายข่าพริก ผิวมะกรูดอะไรเงี้ยขมิ้นต่างๆอะค่ะ ในช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีมาตรการสำหรับลูกค้าเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาถึงร้านเนี่ยก็จะมีบริการเจลเจล แล้วก็มีน้ำล้างมือให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสแกนสแกน คิว อาร์ code แล้วก็วัดอุณหภูมิให้ด้วยอะค่ะ แล้วลูกค้าก็จะนั่งแบบแยกด้วยด้วยร้านบริเวณร้านเนี่ยลูกค้าก็สามารถนั่งห่างได้เลยอะค่ะ พนักงานของเราก็สวมแมสตลอดเวลาแล้วทุกคนก่อนเข้าร้านเข้างานเนี่ยก็ต้องวัดอุณหภูมิล้างมือกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอลูกค้าลุกไปเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดโต๊ะด้วย ฉีดพ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างช่วงโควิดเนี่ยก็เปิดบริการ สิบโมงถึง สามทุ่ม ซึ่งปกติจะเปิดเช้ากว่านี้ แล้วก็ปิดดึกกว่านี้ค่ะ เราก็มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเขาก็จะแบบมาถามเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดอย่างเงี้ยเราก็เปิดให้ แต่ก็บริการสั่งกลับบ้านจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้านั่งทานที่ร้านก็คือคนที่มาออกกำลังกายเงี้ยถ้ามาสวนรถไฟนะคะ เชิญได้นะคะ ร้านทิตาลีของเรายินดีให้บริการเลยค่ะ
บริการของร้านเวลานี้สามารถรับประทานได้ที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้นะคะ เปิดบริการ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าตามนโยบายของภาครัฐในยุคโควิดค่ะ ทางร้านเขาก็มีการป้องกันด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัย ใส่หน้ากาก รับการตรวจวัดอุณหภูมิ พนักงานก็ตรวจทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อบนพื้นผิวต่างๆ หลังจากลูกค้าแต่ละรายเข้ามาใช้บริการค่ะ สั่งอาหารได้ที่ห้องอาหารถิตารี โทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสารสาระความรู้นะคะในแวดวงพลังงานก็ติดตามกันได้นะคะในรายการของเราว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างและถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะฝากข่าวนะคะหรือว่าอยากจะแนะนำติชมรายการพลังงานวันนี้ก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะเราก็จะขึ้นที่อยู่นะคะให้ใต้จอนี้ค่ะแล้วก็สามารถแนะนำกันนะคะผ่านทั้งทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะคะพลังงานวันนี้ค่ะแล้วก็รวมถึงติดตามชมรายการย้อนหลังผ่านทาง Fanpage แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่จะติดตามชมรายการของเราอย่าลืมนะทุกวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ